คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็ ขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่ละไมสุวรรณน้อย พร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ภายนอกนะนี่จะเป็นรู้ลมภายนอกกับใครเขา คุณมาช่วยนั่งตรงหน้าผมหน่อยได้ไหมผมอยากจะรู้ลมภายนอกของคุณ <laughs> มันได้ไหมเล่า ได้ไหม ไม่ได้ นะเอกายโนอายังภิกเวมัคโคทางนี้ไปคนเดียวนะครับ ไม่ใช่มานั่งเกี่ยวแขนกับไปสองคนนะฮะแต่คำที่บ้านมันเกิดต้องสองคนน่ะภายในอยู่ที่ตัวฉันนะภายนอกที่ตัวคุณนะ มันค้านกันหมดในเหตุผลนะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้น การอ้างพระไตรปิฎกนะฮะ นะถ้าพูดถึงบาลี ผมก็มั่นใจนะว่าบาลีเนี่ยไม่ผิดพลาดแน่นอน แต่พูดถึงภาษาไทยที่แปลบาลีมาเนี่ยผมเป็นห่วงนะฮะว่าเราเกิดฉันก็ซื้อพระไตรปิฎกมาที่บ้านมานั่งอ่านฉันก็อ้างได้ว่าฉันก็เรียนมาจากพระไตรปิฎกเหมือนกัน แน่นอนครับ พระไตรปิฎกเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันหรอกครับ ความเข้าใจจะไม่เหมือนกันนะฮะนั้นการอ้างพระไตรปิฎกก็เป็นทางออกของกิเลสได้อย่างหนึ่ง แล้วจะออกไหนนะฮะ อ้างอะไรเหตุผล ในเมื่อพระไตรปิฎกบอกว่าลมภายในหมายถึงลมของเรา ลมภายนอกหมายถึงลมของคนอื่นเนี่ย แล้วเอาเหตุผลนะฮะใช้ได้ไหมฮะ ใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วทำไงจะใช้ได้ล่ะครับเอาเหตุผลนะครับ แต่ที่ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ไปแล้วนะฮะไปแล้วก็ออกไปสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะหมายถึงเรื่อง แล้วเอาอะไรเป็นภายในอะไรเป็นภายนอก อันเนี้ยที่จะรู้ภายในภายนอกได้เนี่ยมันเป็นญาณที่ห้านะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ตำรานี่ครับ ต้องไต่เข้าถึงเหตุผลถึงญาณที่ห้านะครับถึงจะไปรู้ ภายในหมายถึงอาตาปีสัมปชาโนสติมาครับ ภายนอกหมายถึงอารมณ์คือรูป อาตาปีสัมปชาโนเนี่ยนั่นหมายคือตัวรู้ นะฮะ รูปหรือนามในขณะนั้นเป็นตัวถูกรู้ ภายในหมายถึงอาตาปีสัมปชาโนภายนอกหมายถึงอารมณ์ที่กำลังกำหนดอยู่ในขณะนั้น อันนี้มันญาณที่เท่าไหร่ ญาณที่ห้าครับ จึงจะรู้ กายในกายนะ จึงจะรู้ภายในภายนอก ฉะนั้น ปัญหามันเกิดขึ้นกับการศึกษาอย่างมากมายถ้าเราขาดครูบาอาจารย์ที่เข้าถึงเหตุผล ถ้าเราขาดครูบาอาจารย์ที่เข้าถึงธรรมะตรงนั้นแล้ว นั้นการเข้าถึงธรรมะด้วยพยัญชนะไม่พอนะ ต้องเข้าถึงธรรมะด้วยเหตุผล การเข้าถึงธรรมะด้วยเหตุผลนี่ไม่ใช่คิดนึกนะครับ ต้อง ภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาหมายถึงไปยังรู้ความเป็นจริง ไอ้ตรงนี้ละผมขอยกยอดเอาไว้เรื่อง สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งจะเริ่มถ่ายทำกันในวันจันทร์นี้ เราจะไม่พูดกันตามตำราอย่างเดียวต้องพูดกันด้วยเหตุผลด้วย นั้นแม้การศึกษาธรรมะนะฮะนี่ก็เหมือนกันนะเราจะไม่พูดตามตำรา เราจะพูดถึงเหตุผล ถ้าเราพูดตามตำรานะฮะตำราแม้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็พลาด ยกตัวอย่างฮะ ยกตัวอย่าง จิตปฏิสนธิ ภวังคจิตนะตถาลพนาจิตเป็นจิตดวงเดียวกันท่านคิดว่าถูกหรือผิดครับ นี่ตำรานะฮะ เป็นจิตดวงเดียวกันเอ้าก็ตากับว่าจิตปฏิสนธิอะไรนำปฏิสนธิเรามาเกิดเป็นภวังค์ จิตที่เป็นภวังค์นี่แหละไปทำหน้าที่เป็นตถาลพนะ ไอ้จิตที่ทำหน้าที่เป็นตถาลพนะมันไปปิดฉากชีวิตคือตาย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ ก็เข้าใจที่ผิดทำไมผิดนะครับก็เป็นอัตตาดิครับ ไม่มีการดับไม่มีการตาย ทำหน้าที่ส่วนที่เรามาเป็นภวังค์เป็นภวังค์แล้วไปทำหน้าที่ตถาพนะทำหน้าที่ตถาพนะแล้วปิดฉากชีวิตคือจุติด้วยก็ถ้าว่าจิต ปฏิสนธิเป็นอมตะ ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่เลยดังนั้นการจะรู้อย่างนี้ถ้าไม่ผ่านการเรียน เข้าถึงขั้นญาณที่สี่ ถ้าไม่ผ่านการปฏิบัติเข้าถึงขั้นญาณที่สี่เราก็ยังเข้าใจว่าไอ้ที่นั่งนี่แหละมันนอน ไอ้ที่นอนแหละมันยืนไอ้ที่ยืนแล้วมันเดินไอ้ที่เดินเนี่ยมันกลับมานั่งอีกที เราจะเข้าใจอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ รูปที่มีอยู่นั้นก็เป็นอัตตาเพราะมันไปนั่งไปนอนไปยืนไปเดินน่ะคือรูปเดียวกัน และเป็นอย่างนั้นจริงนะครับเราเห็นเป็นอัตตาจนทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เข้าถึงภาคปฏิบัติถึงขั้นอุทยัพพย ญาณ ตราบใดที่ยังไม่ได้เกิดญาณเลยสักญาณหนึ่ง เราก็ยังเข้าใจผิดอยู่นั่นแหละครับ นั่งนอนยืนเดินเป็นรูปเดียวกัน แต่ถ้าปฏิบัติที่ญาณปุ๊บนั่งก็รูปหนึ่งนอนก็รูปหนึ่งยืนก็รูปหนึ่งเดินก็รูปหนึ่ง แม้นั่งอยู่จะยืนรูปนั่งทั้งหมดไปแล้วจึงจะมีรูปยืนเกิดได้ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่รู้ด้วยสายตาหรือความรู้สึก แต่มันเป็นเรื่องของญาณ นะฮะปัญญากับญาณจึงไม่เหมือนกัน ถ้าหากท่านไปฟังเถอะปัญญากับญาณเหมือนกันผิดนะครับ ผิดนะ สุตามยปัญญาเป็นปัจจัยเกิดจินตามยปัญญาครับ สุตามยจินตามยปัญญาเป็นปัจจัยเกิดภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเป็นปัจจัยเกิดญาณที่หนึ่ง ญาณที่หนึ่งเป็นปัจจัยเกิดญาณที่สอง ทั้ง16ญาณก็ไม่เหมือนกัน ชื่อเดียวกัน แต่ทำกิจไม่เหมือนกัน ต้องเรียนถึงขนาดนี้ครับ ถ้าไม่เรียนถึงขนาดนี้มันก็เป็นอัตตาหมด ญาณที่หนึ่งไอ้ที่สองมันก็ชื่อว่าญาณเหมือนกัน แต่มันทำกิจต่างกันนะครับ ชื่อสัญชัยเหมือนกัน พ่อแม่ไม่ใช่คนเดียวกันหรอกครับ เอาจริงไหมฮะ ผมดูในสมุด ใช้โทรศัพท์มาให้ชื่อเราเท่าที่นับได้50กว่าชื่อนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะสัญชัยเหมือนกัน แต่คนละพ่อละแม่นะไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันหรอกครับ <laughs> นามสกุลคนละนามสกุลนะครับอย่าคิดว่าชื่อเดียวกันมันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่เหมือนหรอกครับ หน้าตาอาจจะเหมือนกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันหรอกครับ ใช่ไหมฮะ นี่แหละให้เราได้เข้าใจภาษา กับความเป็นจริง เพราะฉะนั้น ขอให้เรา เรียนไปอีกนะครับ นะ เรียนให้รู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความรู้ถูกความเข้าใจถูกนี่แหละครับจะเป็นปัจจัยเกิดปฏิบัติถูก ถ้าลงปฏิบัติถูกแน่นอนครับอวิชชา ถูกประหารได้แน่นอนแต่ถ้ายังปฏิบัติผิดอยู่อย่าหวังเลยอวิชชาจะหมดไปได้สมมติว่าอวิชชาหมดไปไม่ได้แล้วจะพ้นทุกข์ได้ยังไงครับ ตรงนี้นะฮะ อ้าว ตกลงนะฮะวิญญาณที่ทำหน้าที่เกิดในกามสุคติที่มีเหตุสาม สำคัญมากที่สุด สำคัญตรงที่ว่าทำอย่างไร ทำยังไงจะให้เราได้บุญประเภท ประกอบด้วยปัญญา ทำไงเราจะได้บุญประเภท วิวัตกุศล นะ ทำไง ฝากไว้ เพราะเรื่องนี้ทำแทนกันไม่ได้ ได้ไหมฮะทำแทนกันได้ไหมฮะ ไม่ อาศัยมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าทำแทนสัตว์โลกได้นะพุทธเจ้าจะให้สัตว์โลกให้นั่งอยู่เฉยๆนะพุทธเจ้าจะต้องปฏิบัติแทนได้หมดเพื่ออะไรฮะเพื่อรื้อขนสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ แต่นี่พระพุทธเจ้าทำแทนใครไม่ได้ แต่เมื่อไรพุทธเจ้าทรงทราบว่าคนนี้มีปัญญา มีปัญญา ถ้าเราไปแสดงธัมมะ เขาจะรู้แจ้งพ้นจากสังสารวัฏได้แค่ไหนพระเจ้าก็ไปครับ ไปนะฮะทุกคนทุกแห่งของพุทธเจ้า เนี่ยฮะมหากรุณาคุณของพุทธเจ้า ฉะนั้น ถ้าหากว่าพุทธเจ้าทำแทนพวกเราได้นะครับพวกเราก็สบายไปแล้ว นะแต่มันเป็นกรรมของสัตว์ใช่ไหมเล่า เป็นกรรมของสัตว์ ที่จะ ต้องช่วยตัวเองยึดเอาคำสอนพระเจ้ามาเนี่ยเรียนรู้ให้แตกฉานแล้วก็ปฏิบัติ นี่แหละครับ นะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมองเห็นความสำคัญของชีวิตเอาไว้บ้าง รู้เรื่องของคนอื่นหมื่นแสนนะ ยังไม่ประเสริฐเท่ากับรู้เรื่องชีวิต ที่เราได้มานะฮะ เอาดูความสัจจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ ขอให้เราได้พิจารณาไตร่ตรองด้วยให้ดี รู้เรื่องชีวิตของผู้อื่นหมื่นแสน ยังไม่ประเสริฐเท่ากับรู้เรื่องชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจะต้องดูจริยาของพระพุทธเจ้า รู้จนกระทั่งพระองค์เนี่ยหลุดพ้นจากกระแส ของวัฏฏะ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ยังจะต้องมาพิจารณาชีวิตของหมู่สัตว์ เพื่อที่จะได้เป็นธรรมะหลัก หรือว่าเพื่อจะได้เป็นคัมภีร์ชีวิตของสัตว์โลก ใครมาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทแล้วจะได้เข้าใจ ว่าชีวิตเราทุกชีวิตไม่ได้อยู่ในกำมือของพุทธเจ้า แต่ชีวิตทุกชีวิตอยู่ในกำมือของธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนไว้ เป็นไปอย่างนี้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  อย่ามองปฏิจจสมุปบาทว่าเป็นธรรมชาติครับ ให้มองปฏิจจสมุปบาทว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ เพราะธรรมชาติมันเกิดก่อนพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตสัตว์ แต่เมื่อพระเจ้าอุบัติมามีคำสอนพระเจ้าแล้วให้ความรู้ถูกเข้าใจถูกแม้แต่ชีวิตของตนเอง อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นคำสอนพระเจ้าเนี่ยกำชะตาของชีวิตเอาไว้อยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏต้องอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นอาศัยธรรมชาติไม่ได้ครับ เราต้องรู้คุณของพระพุทธเจ้า ว่าธรรมะเป็นธรรมคุณ ไม่ธรรมะไม่ใช่ธรรมะเป็นธรรมชาติ ธรรมะเป็นธรรมคุณครับ ธรรมคุณต้องประกอบด้วยองค์6ประการจำไว้นะฮะที่สวดทุกวันสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ นี่คือธรรมคุณ คุณของธรรมะ ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงเริ่มต้นที่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถ้าเป็นคำสอนพระเจ้าพิจารณาครั้งแรกเริ่มต้นที่ปฏิจจสมุปบาท ถ้าต้องการอยากจะรู้อย่างพุทธเจ้าอย่างรู้ เรียนปฏิจจสมุปบาท อยากจะรู้ธรรมะพุทธเจ้าแสดงครั้งแรกเรียนธรรมจักรกับวัตนสูตร เสนอเป็นสองทางเลือกเอาไว้ให้ครับ นั่นคือ สำหรับท่านที่ใฝ่รู้ และอยากจะเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องการถึงคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเรื่องแรกคือปฏิจจสมุปบาทครับ ต้องการจะอย่างรู้คำพระเจ้าที่หยิบยกมาแสดงครั้งแรกนั่นคือธรรมจักรกับวัตนสูตรครับ ต้องเริ่มต้นกันตรงนี้ นั้นหลังจากที่ผมนำธรรมจักรกับวัตนสูตรมาบรรยายในรายการธัมมะ 17 คัมภีร์ให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังแล้ว ต้องย้อนกลับมา หยิบยกคำสอนที่พระพุทธเจ้าพิจารณาเป็นเรื่องแรก ธรรมะที่เจ้าแสดงเรื่องแรกกับธรรมะที่เจ้าหยิบยกขึ้นมาพิจารณาครั้งแรกแตกต่างกันนะครับ หยิบยกมาพิจารณาครั้งแรกเป็นส่วนพระองค์ นะฮะ หยิบยกคำสอนพระเจ้าแสดงครั้งแรกเป็นส่วนของหมู่สัตว์ทั้งหลาย นี่ฮะ ฉะนั้นแค่เรื่อง ประวัติ ของธรรมะเนี่ย ผมก็ว่า ต้องใช้เวลามากนะ ดูประวัติของธรรมะแล้ว ผมพบเห็นแล้วนะ พระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่นะฮะ แต่ไม่ได้หยิบยกอริยสัจสี่มาพิจารณาครั้งแรก นี่ฮะ เพราะอริยสัจสี่ทำให้พระองค์นั้นหมดจดจากกิเลสเป็นพุทธเจ้า ส่วนธรรมะที่หยิบยกมาแสดงครั้งแรกเป็นปฏิจจสมุปบาท เป็นคัมภีร์ชีวิตของมนุษย์สัตว์โลก หยิบยกมาพิจารณาก่อน แต่ไม่เอาไปแสดงก่อน แสดงก็คือเอาธรรมะที่ทำให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส แสดงก่อน ส่วนธรรมะที่พระเจ้าหยิบยกไปแสดงครั้งแรกนั้นไม่ใช่ธรรมะที่ทำให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส แต่เป็นธรรมะที่ทำให้รู้เหตุและปัจจัย ต่างกันไหมครับ ต่างกันไหมครับ บางทีเราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนนะฮะ ลองขยันคิดดูบ้างก็ได้เอ๊ะทำไม ตรัสรู้ปุ๊บไม่ลุกไปไหนเลยนะฮะตรัสรู้ปุ๊บแล้วก็7 วันไม่ลุกไปไหน7 วันใจคืนนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับพิจารณาอะไรครับปฏิจจสมุปบาท อ้าวพระเจ้าแสดงเขาว่าพระเจ้าตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่นะฮะ ตรัสรู้อริยสัจสี่ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ไม่ได้หยิบยกอริยสัจสี่มาพิจารณานะครับ แต่ ยก ปฏิจจสมุปบาทมาพิจารณา นะฮะ ไปแสดงปัญจวัคคีย์แสดงธรรมกับปัญจวัคคีย์ก็ไม่ได้แสดงปฏิจจสมุปบาทแต่กลับแสดง อริยสัจสี่ที่พระเจ้าทรงแสดงมีชื่อเรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสุตตะ เนี่ยแค่เนี้ย ท่านพิจารณาหาเหตุผลไป เกิดหมดอายุซะพอดีท่านไม่ตกนรกหรอกครับ ไม่ใช่ผมรับประกันนะฮะพระพุทธเจ้ารับประกันนะฮะ เพราะใจที่เหนี่ยวนำเอาคำสอนพระเจ้ามาพิจารณาหาเหตุผลอยู่นั้นเป็นญาณสัมปยุตนะครับ เป็นบุญนะครับ ได้บุญมากกว่า นะได้บุญมากกว่าที่เราจะต้องละหกละเหิน เขาบอกต้อง9 วัดถึงจะได้บุญมากใช่ไหม เดี๋ยวนี้นะฮะ ต้อง9 วัดวัดเดียวไม่พอ เพราะยังไม่พอทุนที่ลงไป ต้อง9 วัดถึงจะได้กำไร เราก็ไปนะเพื่ออยากจะได้บุญบ้างนะ หารู้ไหมนะว่าการได้บุญมากนั้น ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าตอนนี้ผมเน้นมากเลยนะครับ ทำบุญต้องเชื่อพระพุทธเจ้า นะ เอาทุกวันนี้เราอยากได้บุญนะแต่ไม่ค่อยจะเชื่อพระพุทธเจ้ากันหรอกครับ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์ไม่รู้ใครยุแย่ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ทราบไหมครับใครยุแย่ นะ กิเลสมันยุอย่าไปเชื่อใช่ไหมพระพุทธเจ้า เพราะเชื่อพระพุทธเจ้าเลยกิเลสมันอยู่กับเราไม่ได้หรอกนะครับ จริงไหม อ้าวจริงหรือไม่จริงก็คิดเอาเองนะ ตกลงฮะ นี่ทบทวนนะ ทบทวนชอบให้ทบทวนนะฮะ ผมดีใจถ้าชอบนะฮะ ส่วนท่านผู้ชมก็สุดที่จะถามจะทายได้ แต่ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเราได้หน้าและลืมหลังมันจะเกิดประโยชน์อะไร นะ มันควรจะได้ทั้งข้างหน้าด้วยได้ทั้งข้างหลังด้วย คิดถึงตอนผมท่องปาฏิโมกข์ผมไม่รีบร้อนเลยนะ ผมจะเก็บข้างหลังไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บข้างหลังชำนาญดีแล้วจึงค่อยเดินหน้าวรรคหนึ่ง แล้วข้างหลังไปบวกข้างหน้าวรรคนึงไม่ติดอ้าว ต่อหน้าปีกวรรคหนึ่งผมจะใช้วิธีแบบนี้ ท่องพระปาฏิโมกข์ เดือนครึ่งจบพร้อมกับสวดได้ทันทีครับ เดือนครึ่งจบพร้อมกับสวดได้ทันทีเพราะข้างหน้าได้ข้างหลังก็คล่องข้างหน้าได้ข้างหลังก็คล่องไอ้ที่ติดคือข้างหน้าข้างหลังไม่ได้ติดเลยนะคล่อง นะพระคุณเจ้า ลองดูนะครับ นะ ใช้ความเพียรพยายามเนี่ย เดือนครึ่ง สวดได้ทันทีนะปาฏิโมกข์ วันพระต่อไปสวดได้เลย เช่นเดียวกันนะครับธรรมะที่เราเรียนเนี่ยอย่าลืมถอยหลังมาดูแลบ้าง นะฮะ หัวหน้าจ่าฝูง มันมีอยู่สองฝูง จ่าฝูงของพระ เทวทัตในอดีตชาติ จ่าฝูงของ พระมหาโพธิสัตว์ปัจจุบันเป็นพุทธเจ้า จ่าฝูงโน้นผู้นำนำไป สมาชิกหายไปเรื่อยๆทำไมหายไปครับ นะเพราะว่า สิงโต มันรู้ นะ เวลามันหิวมันไม่กินในตัวหน้ามันกินตัวหลัง มันกินตัวหลัง ไอ้นั่นหัวหน้านำไปเรื่อยไอ้ข้างหลังก็ถูกสิงโตกินไปเรื่อยหายไปหายไป แต่ฝูงของมหาโพธิสัตว์ ไม่หายไปเลยสักตัวหนึ่ง เพราะมหาโพธิสัตว์นะฮะ รู้แล้วว่าฝูงนั้น สมาชิกค่อยหายไปเรื่อยๆเพราะเหตุไร ทราบว่ามีสิงโตค่อยดักกินตัวสุดท้าย มหาโพธิสัตว์ก็ให้สมาชิกออกหน้าไปมหาโพธิสัตว์อยู่หลัง พอมหาโพธิสัตว์อยู่หลังปุ๊บก็ไม่ใช่เดินตามข้างหน้าเดินไปก็เลี้ยวหลังไปพอเห็นสิงโตมาปุ๊บบอกบริวารหันหน้ามาทางนี้ทางนี้ปุ๊บสิงโตวิ่งหนีเลย เพราะว่าพวกหันหน้ามาทางสิงโตหมดแล้ว นี่ครับ นี่ฮะฉะนั้นฝูงของมหาโพธิสัตว์ไม่ล่อยหลอไม่หายไปไหนเลย นะเช่นเดียวกันนะครับเราท่องหนังสือไป อย่าลืมถ้าเดินหน้าไปเรื่อยข้างหลังก็หายไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น การที่เรา มันดูข้างหลังหล่นหายไปหรือเปล่าเนี่ย นะ เราจะได้เก็บสิ่งที่เราท่องไว้เนี่ยได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไม่หล่นหายนะครับ งั้นจะท่องหนังสือเนี่ยนะคิดถึงมหาโพธิสัตว์กับเทวทัตมีจ่าฝูง เหมือนกันเลยครับ นั้นเราก็ต้องเป็นฝูงของมหาโพธิสัตว์มันเลี้ยวหลังไว้ว่าใครหายไปบ้างหรือเปล่านั่นหมายที่เราจำได้นะน่าอย่าให้มันหลุดหายไปเช่นเดียวกัน ตอนนี้ปฏิสนธิ วิญญาณ แม้แต่จะทำฌานใช่ไหม วิญญาณ แม้จะทำฌาน ทำฌานนี้ก็ต้องเป็น ปุญญาภิสังขาร นะทำฌานได้ ทำฌานได้เมื่อทำฌานได้ ฌานก็จะมี กิจอยู่สองอย่างคือนำปฏิสนธิ กับ เป็นปวัติ นั้นปวัติปฏิสนธิจะเกิดในรูปภูมิได้เนี่ย นะรูปภูมิมีทั้งหมด
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรม ศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณแม่ละไมสุวรรณน้อยพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต